กรอบใบงานประวัติศาสตร์มาแล้วครับห่างหายไปนานกับการลงคลิปทำใบงาน คิดถึงกันไหมครับทุกคนจากพี่วุ่นๆกับงานอื่นอยู่
เนื่อง
เลยไม่มีเวลามาทำคลิป แต่สัญญาว่าต่อไปนี้จะมาลงคลิปให้บ่อยขึ้น จะบอกว่าดีใจมากเพราะคลิปที่พี่ลงก่อนหน้านี้แตกล้านวิวแล้ว ซึ่งคลิปนั้นก็เป็นไอเดียกรอบใบงานประวัติศาสตร์เหมือนกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปนี้จะแตะล้านวิวได้ไหม ฝากทุกคนกดใจให้พี่ด้วยนะคะ มาต่อกันที่งานของเราดีกว่า กรอบใบงานวันนี้ไม่ถือว่ายากมากนะคะเพราะไม่ค่อยมีรายละเอียดอะไรที่มันซับซ้อน น้องๆเอาไปทำตามกันได้เลยสำหรับองค์ประกอบพี่ก็ไม่ได้เน้นเรื่องใดเป็นหลัก จะทำให้แบบรวมๆเลยสำหรับประวัติศาสตร์คือเรื่องราวลำดับเหตุการณ์ความเป็นมาในอดีต ซึ่งแต่ละที่ก็จะมีประวัติความเป็นมาเป็นของตัวเอง พี่คิดว่าประวัติศาสตร์เป็นเรื่องที่ซับซ้อนมาก โดยเฉพาะประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวกับอดีตที่ผ่านมานานแล้ว ในการมาเรียบเรียงเรื่องราวใหม่ข้อมูลนั้นก็อาจจะไม่ได้ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดบางทีเป็นเรื่องเดียวกัน แต่ละประเทศก็เล่าไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับหลักฐานและการสันนิษฐานของนักประวัติศาสตร์นั้นๆ จึงทำให้เรื่องราวนั้นคลาดเคลื่อนไปบ้าง ไหนมีใครชอบเรียนประวัติศาสตร์บ้าง คอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับ เสร็จแล้วกรอบใบงานประวัติศาสตร์สวยไหมครับ เต็มสิบให้กี่คะแนน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย